มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะของเซียนสกลคนหนองหานค่ะคุณผู้ชม เซียนสกลคนหนองหานเข้าทั้งบนและล่างค่ะคุณผู้ชมในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ให้มาลงต่อเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามค่ะเซียนสกลคนหนองหานนะคะ ลงให้แล้วค่ะงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นของวันจันทร์ที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดือนใหม่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเดือนที่เก้าของปีพศสองห้าหกเจ็ดแล้วค่ะเป็นจังไดค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยปังบ่ค่ะเซียนสกลก็เข้าเหมือนกันเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะรัฐบาลไทยเพิ่นก็เข้าคือกันค่ะปังเหมือนกันเด้อค่ะคุณผู้ชมนะผู้ที่ติดตามเซียนสกลคนหนองหานเนาะค่ะเนาะ อ่าของเพิ่นกับเขาค่ะคุณผู้ชม ตรงๆเลยนะคะสี่เก้าเอ้เก้าสี่ค่ะคุณผู้ชมเข่าล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานี่ค่ะคุณผู้ชม ตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาแล้วค่ะรัฐบาลไทยก็เดี๋ยวจินตนาจังจะลงต่อเนาะค่ะแต่ขันลงเร็วหลายก็ย้านคุณผู้ชมลืมนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าก็มีสรุปโค้งสุดท้ายอีกอยู่ค่ะแต่บางครั้งนะคะคุณผู้ชมจินตนากะบ่มีเวลาที่จะสรุปเนาะค่ะก็คืออ่าไหลๆๆไปนะคะคุณผู้ชมและบางครั้งค่ะก็บ่แน่นอนแต่ก็เลยอยากฟ้าวลงไว้ให้ก่อนค่ะคุณผู้ชมจะได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ อ่าสลากกินแบ่งมาก็จะได้หยิบจับไปทาเนาะค่ะจักใบสองใบเนาะค่ะคุณผู้ชม เป็นจังไดเนาะค่ะมีผู้หมานบ่ค่ะรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม อ่าเลขจอมปลวกค่ะคุณผู้ชม อุ้ย เสาหัวอีหลีค่ะที่บ่ถูกนะคะ เสาหัวค่ะคุณผู้ชมที่บ่ถูก บ้านเขาเจ้าได้ฟ้อนได้ฮ้อนฮ้อนได้เฮกันค่ะคุณผู้ชม จินตนาบ่ได้ไปถ่ายคลิปเพิ่นค่ะเพราะว่า มันงานเนาะค่ะคุณผู้ชม เสียหลักอยู่ สองสาม มื้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าต้องไปงานสีดำงานอะไรบ้างค่ะคุณผู้ชมมันก็เลยอ่าเวลา บ่ได้ไปตรงนั้นเนาะค่ะเนาะเสียดายค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวตามตองวดหน้าค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยจังค่อยว่ากันอีกเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้กะเบิ่งลาวพัฒนาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมนะคะเอาที่อยู่ใกล้ตัวไปก่อนค่ะลาวพัฒนาของวันที่สองกันยายนนะคะเป็นลาวพัฒนาของ เซียนสกลคนหนองหานค่ะให้มาตองวดค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็จะฟาวลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะจะได้ดูเป็นแนวทางค่ะ ถามว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดบ่ก็มีค่ะคุณผู้ชม ให้ระมัดระวังนะคะ เล่นก็บ่อยากให้เล่น อ่า มั่วๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าแนวทางก็ เหมือนคล้ายๆกันกับบ่แม่นค่ายค่ะคุณผู้ชม จักไผจะเข้าจักไผจะหลุดเนาะค่ะ หลายก็เกินเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตามสูตรคำนวณของแต่ละคนค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ให้ หลายๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพิ่นให้มาเป็นแนวทางค่ะ แล้วก็ แนวทาง ของแต่ละเซียนค่ะคุณผู้ชม อืม ถ้าคล้ายกันเราก็คิดว่า อุ้ยให้มาตรงกันเราก็คิดว่าแนวทางมันจะ มันจะ มาแน่ละตัวนี้แม่นบ่ค่ะคุณผู้ชม คิดคือจินตนาบ่คะ วันนี้ถ้าให้มาบ่บ่ตรงกับไผเลยจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม มีความคิดคือจินตนาอีกบ่ค่ะคุณผู้ชมว่า โอ้ยให้อิหยังมาก็บ่รู้บ่คือหมู่จั่งซี้แหมค่ะ นั่นล่ะค่ะตัวออกนะคะคุณผู้ชมนะคะ จินตนาก็เลยโอ้ย เสียดายนะคะคุณผู้ชมเนาะที่เราคิดแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น เบิ่งแล้วมีหมู่เว้าค่ะคุณผู้ชมมันต้องโสกันนะคะ ดูแนวแบบนี้เราต้องโสกันนะคะคุณผู้ชมเหมือนจินตนากำลังโสอยู่ผู้เดียวนี่ค่ะจักสิถามผู้ใดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่ามันเป็นแนวทาง มันก็บ่มีไผรู้จั่งซี้นะคะถ้าเราได้โสกันเราแลกเปลี่ยนกันมันยังไคเด้ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมมันสิเข้าสิหลุดหยังกะค่อยๆเบิ่งเอาค่ะพิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ สามสี่ ทุ่มแล้วเนาะค่ะเนาะจินตนาจะฟ้าวลงไว้ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะตื่นเช้ามากะได้เบิ่งกันโลดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจินตนายามมื้อเช้ายุ่งยากค่ะคุณผู้ชมกว่าจะดูดฝุ่น อ่ากวาดบ้านถูบ้านดูดฝุ่นขนแมวค่ะคุณผู้ชม เบิ่งในเป็นหยังนอนเต็มอยู่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยอยากฟ้าวลงไว้ให้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อคุณผู้ชมจะได้เบิ่งกันค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนสกลคนหนองหานกำลังเดินดีค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้ติดตามก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นกำลังเดินดีแต่ก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชมเห็นว่าเข้าบนล่างนี่ก็สิตามเต็มที่เลยเบาๆได้เด้อค่ะเพราะว่าแนวทางเขาบ่มีไผรู้ค่ะเพิ่นก็บ่รู้คือกันค่ะว่ามันจะมาหรือบ่มาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็คำนวณมาให้ซื่อๆค่ะก็บ่รู้ก็ได้แต่ลุ้นนะคะว่า อยากให้คุณผู้ชมเนาะค่ะปังนะคะอยากให้แนวทางพาคุณผู้ชมม่วนค่ะคุณผู้ชมมันจะม่วนหรือบ่ม่วนเพิ่นก็บ่รู้ค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางของเซียนสกลคนหนองหานกันเลยค่ะของวันที่ สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์นะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะลาวพัฒนาค่ะ ของเซียนสกลคนหนองหานค่ะคุณผู้ชม นะคะ ของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมเบิ่งงวดที่แล้วก่อนนะคะก่อนที่จะเบิ่งมือของวันจันทร์เนาะค่ะวันที่สามสิบที่ผ่านมานะคะ วันที่สามสิบเซียนสกลให้วิ่งสี่กับสองค่ะคุณผู้ชม อ่าเพิ่นให้มีมาตัวเด่นนะคะตัวเด่นให้มาสามคู่ ตัวรองให้มาสามคู่ค่ะคุณผู้ชมก็เข้าไปทั้งตัวรองแล้วก็ตัวเด่นด้วยค่ะเข้าไปทั้งสองเจ็ด ตรงๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สี่หกตรงๆเลยค่ะ อ่า เสียดายอยากจับสอง ชุดมาใส่กันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะถ้าเป็นไปได้เนาะค่ะ ก็เลยเข้าทั้งบนและล่างค่ะคุณผู้ชมเข้าทั้งตัววิ่งรัวลูดค่ะคุณผู้ชมนะคะของเซียนสกลคนหนองหานค่ะตามต่อค่ะคุณผู้ชมนะคะของวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเซียนสกลคนหนองหาน ให้วิ่งหกกับห้าเอ้ยห้ากับหกค่ะคุณผู้ชม วิ่งห้ากับหกค่ะ แล้วก็เอาห้ากับหกมาใส่กับตัววินค่ะคุณผู้ชม เป็นห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะคุณผู้ชมถ้าจับหมดนะคะแต่ว่าเซียนสกลเพิ่นจับให้แล้วค่ะคุณผู้ชม อ่าบ่ต้องเอามาวินเบิดเนาะค่ะหรือว่าคุณผู้ชมอยากวินเบิดก็ได้ค่ะคุณผู้ชมกันไว้เนาะเพราะว่าเพิ่นจับคู่เด่นมาให้แล้วค่ะคุณผู้ชมคู่เด่นมีห้าหก ห้าสี่ ห้าเจ็ดค่ะ ห้าหก ห้าสี่ ห้าเจ็ดค่ะคุณผู้ชม เพิ่นบ่จับใส่ศูนย์เนาะค่ะ แต่ว่าห้าศูนย์มาเป็นตัวเบิ่นตัวกันนะคะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็มีหกก็มีหกศูนย์ หกเก้า หกเจ็ดค่ะคุณผู้ชม ทั้งเบิดค่ะคุณผู้ชม เป็นไปกลับบนล่างค่ะคุณผู้ชมแต่ว่างวดที่แล้วบ่บ่ต้องกลับยากเลยนะคะคุณผู้ชมเขาตรงๆเลยแต่ว่าทุกคนก็ต้องกันไว้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแนวทางค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาค่ะ อ่าบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือว่าแนวทางอื่นๆเนาะค่ะคุณผู้ชมให้มาตรงๆเฮาก็ต้องกลับเพราะว่าเฮาก็บ่มีไผรู้แม่นบ่ค่ะว่ามันจะออกตัวใดเนาะแล้วก็ตัวเบิ้ลค่ะคุณผู้ชม กันเบิ้ลด้วยห้าห้าแล้วก็ห้าศูนย์ค่ะห้าศูนย์มันอยู่ข้างล่างพี่เด้อค่ะคุณผู้ชม อ่าไปกลับบนล่างด้วยนะคะของเซียนสกลคนหนองหานค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะแนวทางแคปหน้าจอเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมนะคะจินตนาจะไม่เอามือเข้าไปยุ่งค่ะ อ่า แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะขอขอขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะทางช่องจินตนา Channel ค่ะขอให้ปังอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมทั้งบนและล่างนะคะไปกับเซียนสกลคนหนองหานมวลมวลค่ะคุณผู้ชมขาม แม่โขงไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เฮาไปมวนน้ำกันค่ะมีแนวติดไม้ติดมือขอให้หมานขอให้ปังทุกท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับผู้ที่เขาอยากเขาไล่กลุ่มนะคะอ่าแอดไลน์เบอร์จินตนาได้นะคะคุณผู้ชมนะคะเข้าไลน์กลุ่มได้ค่ะเอาขอให้หมานขอให้ปังนะคะสวัสดีค่ะ